วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะกับช่องชาล็อตสล็อตนะทุกคน ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะ อีกสักรอบนะ ชื่อช่องนะชาล็อตหรือว่าชาล็อตชาล็อตชาล็อตอะไรสักอย่างทุกคน ก็จะเรียกเอาที่เคยชินก็แล้วกันก็คือชาล็อตสล็อตนะทุกคนนะ ก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ให้ช่องด้วยนะ มาวันนี้ก็จะมาเริ่มต้นเกมกันที่เบท20 นะทุกคน มาดูกันนะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะ มาละทุกคน เริ่มต้นเกมก็คือเดิมพันไปเลยสิจ๊ะ อ่ะ เราก็จะมาลุ้นกันเลยนะว่ามันจะปังหรือว่าจะไม่ปังนะทุกคน ยังไง ยังไง จะกินแห้วหรือนี่ ให้มันได้อย่างนี้สิโอ้ทุกคน สุดอยู่นะ ไม่ผิดหวังจ้า ยังไม่จบเกมนะจ๊ะ ก็คือรัวๆไปเลยสิคะ ก็คือดีเลยนะ เริ่มต้นเกมมาก็แตกแล้วนะทุกคน ยังไม่จบนะจ๊ะ ยังเหลือหมุนอีก2รอบทุกคน ไป ประสบความสำเร็จไปแล้ว1ทุกคน เราอยู่ได้เพราะความหวังนะ เฮ้ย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  ยังไง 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 ทุกคน โอ้โห ก็คูณหนักอยู่นะทุกคน มาไหมนะ มันจะมาไหมนะ สักทีไม่มานะทุกคน แต่ก็ถือว่าเริ่มต้นมารอบแรกก็คือปังแล้วนะ1เราเริ่มต้นที่เบ็ด20อะทุกคน แต่ขนาดนี้ก็คือกำไรกำไรทุกคนนะ ไปต่อจ้ะ ต่อเนื่องไปเลยสิจ๊ะ ว้าว ทุกคนเอ้ย มาอีกแล้ว โอ้ ทุกคน ฉุดไม่อยู่แล้วจ้า ไปต่อแบบจุกๆเลยจ้า อันนี้คือแตกต่อเนื่องนะทุกคน หยุดไม่ได้แล้วนะ ไม่มีคูณด้วย แต่ยอดนี่คือหนักอยู่นะทุกคน เท่าที่เห็นเนี่ย ดูดิ สุดจริงอะไรจริงทุกคน อันนี้ก็คือแตกต่อเนื่องนะ แต่รอบแรกนะคือ free spin ก็คือหมุนฟรีนั่นเองทุกคน อ่ะ รอบที่2นี่ก็หนักไม่ใช่ย่อยนะจ๊ะ เพราะว่าเราเริ่มต้นที่ bet ขนาดนี้ ถ้ามันเกิน100ถือว่าแบบที่สุดแล้วทุกคนนะ กำไรยังไงก็กำไร อ่ะ ไปต่อ มาไหมนั่น มาไหมนั่น ยังไงก่อน แต่เขาก็แตกต่อเนื่องให้เราเยอะอยู่นะทุกคน ไม่ผิดหวังนะ อ่ะ ยังไง คือลุ้นอันเนี้ยก็คือลุ้นใจหายอะทุกคน อีกละ ยังไง มาเฮ้อะ ถ้าจะขนาดนี้นะ ไม่นะทุกคน นางหลอกให้เราแบบ ต้องตื่นเต้นต้องคอยลุ้นนะทุกคน แต่ก็ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วทุกคน แตกจริงอะไรจริงนะ อ่ะ ยังไง จะมาชุดใหญ่กว่านี้ไหม ขอจัดชุดใหญ่สักทีเถอะ อ่ะ ทุกคน เอาวะ ได้วะ มาสักรอบเถอะ อีกสักรอบอะ ให้มันสุดไปเลย โอ้ ปังมาก ทุกคนเอ้ย แตกต่อเนื่องแบบจัดหนักจัดเต็มอะทุกคน อ่ะ นั่นแหละ ลุ้นอีก อะไรอีก มาสักรอบสักที ทุกคนเอ้ย เนี่ย ลุ้นลุ้น มาดูกันนะว่ามันจะมีชุดใหญ่ให้เราหรือเปล่า แต่ยอดนี่ก็คือปังทุกรอบนะทุกคน อันนี้ก็คือแตกต่อเนื่องนะจ๊ะ รอบที่2แล้วจ้ะ ไปต่อ โอ้ย รอบนี้คือลุ้นหนักอะทุกคน ไปต่อเรื่อยๆ คือแบบแค่นี้ก็คือสุดแล้วนะ นางยังไม่หยุดอีกอะ ก็ไม่มาสักทีอะเนาะ ให้มันได้อย่างนี้สิ มาแล้วนะทุกคน ก็คือแบบ ยังไงก็สุดอะ เขาแตกจริงอะไรจริง ไม่จกตาไม่ได้มีแบบฟิกหรืออะไรยังไง ก็แตกจริงจังนั่นแหละ เราก็มาปรับเบสเป็น ขึ้นมาอีกนิดนึงนะ เป็น 40 นะทุกคน มาดูกันนะ ว่าถ้าแตกแล้วมันจะปังกว่าเดิมหรือเปล่า ขอแบบหนักๆอะ ถือว่าวันนี้เราไม่ผิดหวังนะจ๊ะ เขาแตกจริงทุกคน ให้จริงด้วย มันไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรนะ เกมอ่ะ ก็คือแพทเทิร์นเดิมเล่นเหมือนเดิม ก็คือหมุนนะจ๊ะ ถ้ามันได้มันก็ได้ทุกคน ก็มีวันทั้งได้และไม่ได้นะ ประปนกันไปแต่แบบ นี่แหละ มาแล้วทุกคนรอบที่2 มาดูซิรอบนี้จะจัดหนักหรือเปล่า เพราะว่าเราเปลี่ยนเบส เป็น 40 นะทุกคน มันจะปัง ปังแน่นอน มาละทุกคน มาละ นั่นแหละ รอบนี้จะจุกนะทุกคน ขอเอาจุกจุก จะจุกจริงหรือเปล่าไม่รู้นะ ลุ้นอยู่เนี่ย แต่เขาก็คูณหนักอยู่นะรอบนี้ คูณ5ไปเลยสิจ๊ะ อ่ะ ยังไง มาอีกไหมเนี่ย โอ้โห คูณ6ไปแล้วจ้ะแม่ ยังไงก่อน อ่ะ ทุกคน ก็ไม่ปังเท่าไหร่มันก็เท่าๆกัน แต่ก็ถือว่าแตกหนักหน่วงนะจ๊ะ ก็คือแตกจริงอะไรจริง ที่เราเล่นอยู่นี้ก็คือเกมของค่ายเว็บ 1ufabet นะจ๊ะ เกมที่เล่นก็คือ สล็อต PG นั่นเอง มาอีกละ มาอีกละ เดี๋ยวเราจะมาต่อนะ เดี๋ยวจะมาทิ้งท้ายอีกสักรอบ อ่ะ มาลุ้นตรงนี้กันก่อนทุกคน ว่ารอบนี้มันจะปังหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าเราปรับเบสฐานใหม่นะทุกคน อ่ะ นั่นแหละ คูณ4จ้า โอ้โห ทุกคนมาแล้วนะ <coughs> คือเสียงเริ่มหายแล้วทุกคน อ่ะ หนักอยู่นะ ได้แบบ ประมาณนี้ทุกคน แต่ก็ถือว่าสำเร็จนะจ๊ะ อ่ะ ที่เราเล่นก็คือ สล็อต PG นะทุกคน ของค่ายเว็บ 1ufabet นะจ๊ะ ส่วนลิงก์ก็คือใต้คลิป ใต้คอมเมนต์เลยจ้า ก็คือมีเกมให้เลือกเล่นเยอะแยะมากมาย ทุกคนสามารถเลือกเกมไหนก็ได้ แต่ที่เราเลือกมานี้ก็คือเราก็สุ่มเหมือนกันนะทุกคน ว่าแบบมันจะได้จริงหรือเปล่า มันดีจริงไหม แตกจริงเหรอ อะไรอย่างเงี้ย ก็คือแตกจริงๆทุกคน ไม่จกตานะจ๊ะ มา ก็ฝากชื่อช่องกันอีกสักรอบนะทุกคน ก็คือฝากชื่อช่องชาล็อต สล็อตนะทุกคน ใครที่เข้ามาก็ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe ให้ช่องเยอะๆนะ อาจจะอ่านชื่อผิดชื่อถูกบ้างก็อย่าถือสากันนะทุกคน อ่ะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนค่อยเจอกันใหม่นะทุกคน บ๊ายบาย